ชาวอังกฤษโวย หลังทางการตั้งกระถางเหมือนท่อวาร์ปในซูเปอร์มาริโอ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดราม่าทางฝั่งอังกฤษ โดยเรื่องเกิดขึ้นในเมืองวอลซอลล์ซึ่งอยู่ในเวสต์มิดแลนด์ทางภาคตะวันตกของประเทศอังกฤษ เมื่อทางเมืองได้ตั้งกระถางต้นไม้ เพื่อต้องการให้ชาวเมืองรู้สึกสดชื่นกับธรรมชาติ และสิ่งสวยงามกันบ้าง แต่ประชาชนกลับไม่คิดอย่างนั้น ทั้งนี้เนื่องจากกระถางต้นไม้สีเขียวที่วางกระจัดกระจายไปทั่วเมือง มีการทำออกมาลักษณะคล้ายกับท่อวาร์ปของเกมซูเปอร์มาริโอทำให้ชาวเมืองไม่พอใจ เพราะกระถางต้นไม้เหล่านี้นอกจากจะไม่ได้สวยอะไรแล้ว ยังเป็นการใช้เงินภาษีของประชาชนโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางเมืองต้องลดงบประมาณไปถึง 29 ล้านปอนด์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ชาวเมืองจึงมองว่าทางการน่าจะเอางบไปทำอย่างอื่นให้ดีกว่านี้ อย่างเช่นการส่งไปช่วยธุรกิจที่เสียหาย มากกว่าเอามาทำกระถางต้นไม้ที่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยว่าทำคล้ายท่อของมาริโอ แต่ชาวเมืองก็มองว่ามันคล้ายท่อของมาริโออยู่ดี